สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัว วันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว 0.7% ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับคืนนี้ที่เด็ดเราจะไปที่ฟุตบอลเดนมาร์กมิดเทแลนด์เจอ อะไรนะฮาวีโดฟนะฮะราคาเปิดมาค่อนข้างแรงนิดนึงครับเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งเลยนะฮะผลงาน6เกมหลังเจอกันมาเป็นมิดเทแลนด์ที่ดีกว่านะฮะชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้เกมเดียวนะก็ส่วนใหญ่จะไปอุ่นเครื่องนะครับล่าสุดมิดเทแลนด์อัดไป 3-2 4-3 แล้วก็ 2-1 นะ 1-0 4-2 ยิ่งขาดเกมเดียวเอง มาดูผลงานของมิดเทแลนด์กันหน่อยเจ้าบ้าน นะฮาวีโดฟเหรอ อ๋อยังไม่เคยเจอกันว่ะอันนี้ผลงาน10เกมหลังว่ะเดี๋ยวขอดูงานผลงาน10เกมหลังของ มิดเทแลนด์ก่อนนะครับมิดเทแลนด์10เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนผลงานค่อนข้างดีนะฮะแพ้2เสมอ1ชนะ7อัตราการบวกก็สูงบวกไปแล้ว6เกมเสียไป3เกมนะคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะ แล้วก็ มิดเทแลนด์ในบ้าน10เกมหลังล่าสุดมีเสมอ1แพ้4และชนะ5ผลงานช่วงหลังพอได้นะครับอุ่นเครื่องชนะ เฟอร์เดเซียมา 4-3 นะราคาไม่เปิดแต่โดยรวมก็ถือว่าพอได้อยู่บวกไป3เกมเสมอ1เสียไป5นะครับอัตราการบวกจะน้อยไปหน่อยในบ้านนะฮะ แล้วก็ผลงานทีมเยือนฮาวีโดฟนะฮะ10เกมหลังล่าสุด เดนมาร์กดิวิชั่น1เหรอคนละลีกกันปะอ๋อเดนมาร์กคนละลีกกันนี่ซุปเปอร์ลีกนะ อยู่ต่ำกว่าดิวิชั่น1นะครับราคาค่อนข้างแรงนิดนึงก็เพราะว่าต่างกัน10เกมหลังฮาวีโดฟก็มีชนะ4เกมเสมอ1แพ้ไป5เกมบวกแล้ว2เกมเสมอ1แล้วก็เสียไป5อ๋อทีมเยือนฟอร์มไม่ดีด้วยนะฮะ ฮาวีโดฟเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดมีชนะ4เสมอ3แพ้3เกมเยือนพอได้นะครับบวกไป3เกมเสียไป4เกมเสมอ1เสียมากกว่าบวกนะก็ยังไงยังดูว่ามิดแลนด์มาตรฐานทีมเหนือกว่านะเดี๋ยวคู่นี้เรามาดูราคากันอีกทีนึง ราคาเปิดมาที่มิดแลนด์ต่อลูกครึ่งนะ 1.88 ถ้าต่อลูกครึ่งควบ2ได้เต็ม ถ้าลองลูกครึ่งได้เต็มนะลองลูกครึ่งควบ2ได้ 1.80 ที่ฮาวีโดฟนะยังไงก็มองว่ามิดแลนด์เล่นในบ้านดูเหนือกว่าเหลื่อมกว่านะครับเชียร์เจ้าบ้านมิดแลนด์ได้เลยส่วนคู่ที่2จะไปที่โครเอเชียดิวิชั่น1ครับเป็นดินาโมซาเก็บเจอไฮดุกนะฮะราคาเปิดมาซาเก็บเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะฮะผลงานเจอกันมาซาเก็บค่อนข้างดีนะครับชนะ3เสมอ3แล้วก็ไม่เคยแพ้ไฮดุกเลยนะแล้วก็ซาเก็บเปิดบ้านมา4เกมชนะถึง3เกมเสมอ1นะ 4-0 4-1 แล้วก็1-0ครับซาเก็บดูดีกว่านะฮะ ผลงานดินาโมซาเก็บช่วงหลังเย่าเยือน 10 เกมหลังไม่แพ้ใครเลยเสมอ 4 ชนะ 6 บวกไปแล้ว 4 เกม เสียเต็มๆไป 3 โดนหาร 2 อัตราการบวก 50-50 นะครับ ก็ถือว่าผลงานซาเก็บดีจริงนะไม่แพ้ใครเหนียวแน่นชนะเยอะด้วยผลงานในบ้านยิ่งดีเลยเสมอ 2 ชนะ 8 นะครับอัตราการบวก 5 เกมหลังบวก 4 เกมเสมอ 1 ไม่มีเสียเลยนะโดยรวม 10 เกมหลังนี่ก็ถือว่าดีเสียไป 3 โดนหาร 1 บวกไปแล้ว 5 เกมเสมอ 1 นะถือว่าซาเก็บสวยเลยตัวเลขดีนะครับฟอร์มดี มาดูไฮดุกกันหน่อย 10 เกมหลังไฮดุกถือว่า 5 เกมหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ภาพรวม 10 เกมมีชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับอัตราการบวกสูงบวก 5 เสีย 3 ถือว่าตัวเลขดีนะสำหรับไฮดุกนะ ไฮดุกเกมเยือนล่าสุด 10 เกมก็มีแพ้ 3 เสมอ 2 ชนะ 5 ผลงานดีนะครับบวก 4 เสีย 4 50-50 นะไฮดุกก็ทรงๆดีนะแต่ซาเก็บถือว่าตัวเลขดีกว่าผลงานช่วงหลังชนะต่อเนื่องด้วยมาดูราคากันหน่อย ราคาคู่นี้ครับฟุตบอลโครเอเชียนะ NHL League นะฮะดินาโมซาเก็บต่อครึ่งลูกได้ 1.7 ถ้าต่อลูกหนึ่งได้เต็มน้ำล้นเลยนะก็คิดว่าเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าซาเก็บสวยช่วงหลังเก็บชัยได้ต่อเนื่องนะครับเชียร์ดินาโมซาเก็บได้เลยทีเด็ดคืนนี้2คู่ชอบตามก็ได้คู่แรกมิเทแลนด์ผมมองว่ามาตรฐานทีมเหนือกว่ามีโอกาสเก็บชัยสูงส่วนคู่ที่2ก็ดินาโมซาเก็บไม่ธรรมดานะฮะเล่นในบ้านก็เก็บชัยได้ต่อเนื่องด้วยช่วงหลัง5เกมก็ไม่มีเสียเลยบวก4เสมอ1คิดว่าเชียร์ดินาโมซาเก็บได้ครับวันนี้ชอบเหมือนกันตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ